ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ <coughs> วันนี้อยู่กับช่องต้นน้ำนะคะ วันนี้พวกเรานะคะ มาอยู่กับเกมยันเดเรนะคะ กด E นะคะเข้าไป กด E นี่เลยนะ น้องยันจังกำลังไปโรงเรียน อันนี้น้องยันจังไปโรงเรียน <coughs> อันนี้น้องยันจังไปโรงเรียนอยู่เนาะ มา นี่เลยนะคะน้องยันจัง คนนี้ที่วงไว้ <coughs> โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ สวัสดี ถ้าวันนี้นะ เราจะพาไปดูผีในห้องน้ำ อยู่ที่ชั้น3นะ <coughs> ถ้าเราถ่ายไปแล้วไม่มีเสียงอะไร โปรเจคเตอร์ครับทุกคน เราพยายามหาห้องก่อน <coughs> อันนี้นี่ถ้ามันเลยห้อง ถ้าเราเห็นห้องศิลปะ คือทางนั้น <coughs> นี่เลยนะครับ ไฟเสีย <coughs> นี่เลยทุกคน โห ผี ตำนานนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ